TIA หรือว่า Mini Stroke นะครับ คือภาวะที่มีหลอดเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอหรือว่าอุดตันชั่วคราว โดยไม่เกิดความเสียหายถาวรกับสมองนะครับ โดยอาการนั้นเนี่ยจะหายไปภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สาเหตุของโรค TIA เนี่ยก็เหมือนกับโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยนะครับ มีความสัมพันธ์กับปัจจัยเสี่ยงทางเส้นเลือดต่างๆ ได้แก่ความดันสูง เบาหวาน ไขมันสูง ภาวะอ้วน นอนกรน หยุดหายใจขณะหลับ หรือว่าการสูบบุหรี่นะครับ อาการของ TIA เนี่ยนะครับ มีอาการเหมือนกับโรคหลอดเลือดสมองเลยนะครับ นั่นคืออาการของ ฟาส นะครับ หมายถึงปากเบี้ยว พูดไม่ชัด หรือแขนขาอ่อนแรงนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังรวมถึงภาวะที่ตามืดตาดับข้างใดข้างหนึ่งชั่วคราวด้วยเหมือนกันนะครับ ความสำคัญของภาวะ TIA เนี่ยนะครับ TIA คืออาการเตือนของโรคหลอดเลือดสมองจริงๆ ว่ากันว่าคนที่มีโรคหลอดเลือดสมองจริงๆเนี่ยมีอาการเตือนมาก่อนถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยคนที่เป็นภาวะ TIA ที่เป็นแล้วหายก็สามารถเกิดโรคหลอดเลือดสมองจริงๆเนี่ยได้ถึง สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใน เก้าสิบ วัน เพราะฉะนั้นนะครับคนที่มี TIA หรือว่ามีอาการสโตรกแบบเป็นแล้วหายเนี่ยนะครับก็ไม่ควรนิ่งนอนใจ ควรรีบมาพบแพทย์ เพื่อได้รับการรักษาที่ถูกต้องและเหมาะสมต่อไปนะครับ สำหรับการป้องกันภาวะ TIA นะครับ ในคนที่ยังไม่เป็นเนี่ยเราก็จะต้องมีความระมัดระวัง และก็ตรวจหาความเสี่ยงทางเส้นเลือดอย่างสม่ำเสมอ ได้แก่การตรวจเช็คสุขภาพประจำปีนะครับ ส่วนคนที่มีอาการไปแล้วเนี่ยก็ควรมาปรึกษาแพทย์ เพื่อได้รับการตรวจเพิ่มเติมนะครับ ตรวจหาปัจจัยเสี่ยงเหมือนกัน นอกเหนือจากนั้นเนี่ยยังต้องพิจารณาเรื่องของการสแกนสมอง เพื่อดูเนื้อเยื่อของสมองว่ามีการเสียหายไปหรือไม่ สแกนดูเส้นเลือดแบบ เอ็ม อาร์ ไอ เพื่อดูว่ามีหลอดเลือดตรงไหนตีบหรือไม่ เพื่อได้รับการรักษาที่ถูกต้องนะครับ ในคนที่มีอาการของ TIA ไปแล้วเนี่ยก็ควรรับยาอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง แล้วก็ปรับวิถีชีวิต ลดความเสี่ยง ปรับไลฟ์สไตล์ใหม่นะครับ ในคนที่สงสัยภาวะ TIA นะครับ การตรวจที่สำคัญคือการตรวจสแกนสมองชนิด เอ็ม อาร์ ไอ นะครับ นอกเหนือจากได้ข้อมูลเรื่องของเนื้อเยื่อสมองว่ามีความเสียหายไปหรือไม่ มีการขาดเลือดเฉียบพลันหรือไม่แล้วนะครับ ยังสามารถตรวจ เส้นเลือดได้โดยไม่ต้องฉีดสีนะครับ ทำให้ดูได้ว่าตรงไหนเนี่ยมีภาวะตีบ แล้วก็การรักษาจะได้ถูกต้องเหมาะสมอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนการเตรียมตัวสำหรับการตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ นะครับ ก็ไม่มีความจำเป็นว่าจะต้องงดน้ำงดอาหารใดๆนะครับ หากคุณมีความสงสัยว่าคุณมีภาวะ TIA หรือไม่ โรงพยาบาล MedPark ยินดีให้คำปรึกษานะครับ
MedPark Hospital, redefining healthcare.